สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รับฟังสถานีวิทยุบริการสาธารณะโรงพยาบาลเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมูลนิธิสุวาสน้อมจิตศาสตรวหาออกอากาศในระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดิฉันสุวรรณีสุวรรณเท้าพยาบาลวิชาชีพหัวหน้างานประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลเสลภูมิในบทบาทของพยาบาลสื่อสารสุขภาพค่ะ ช่วงนี้เรามีสาระดีๆมาเล่าให้ท่านฟังนะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นลองมาตั้งใจฟังกันดูค่ะ
การใช้โฟมใส่อาหารมีอันตรายที่ซ่อนเร้นอยู่ นั่นคือการใช้ภาชนะโฟมใส่อาหารโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เรามารู้จักโฟมกันดีกว่านะคะ
โฟมเป็นผลิตภัณฑ์จากพลาสติกที่ใช้สารเร่งหรือยาพองจากการให้ความร้อนสูงแล้วอัดลงในแม่พิมพ์เพื่อทำเป็นรูปร่างต่างๆสำหรับโฟมที่นำมาบรรจุอาหารผลิตจากโพลิเมอร์ชนิดโพลิสไตรีนซึ่งหากโดนความร้อนเป็นเวลานานจะมีสารเคมีปนเปื้อนกับอาหารได้
แต่ข่าวร้าย สารเคมีเหล่านี้มีอันตรายต่อร่างกายอย่างมหาศาล เสมือนกับการกินยาพิษ สารเคมีตัวนี้มีชื่อว่าสารสไตรีน
สารสไตรีนซึ่งเป็นสารอาจก่อให้เกิดมะเร็งเมื่อรับเข้าสู่ร่างกายจะได้รับอันตรายคือคุณจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมากและมีโอกาสสูงมากในการเป็นมะเร็งตับรวมทั้งยังมีผลต่อสมองโดยตรงคือสมองเสื่อมอ่อนเพลียหงุดหงิดนอนไม่หลับยิ่งอาหารที่มีไขมันหรืออาหารที่เป็นกรดจะสามารถปนเปื้อนสารสไตรีนออกมาจากโฟมได้อย่างมากยิ่งใส่ไว้นานหรือถ้าบรรจุอาหารที่มีอุณหภูมิสูงเกิน หกสิบ องศาเซลเซียส ปริมาณการปนเปื้อนยิ่งสูงขึ้นจึงไม่แปลกที่คนไทยมีอัตราการป่วยและเสียชีวิตจากโรคมะเร็งสูงขึ้นเรื่อยๆ
เห็นแบบนี้แล้วการเลือกซื้ออาหารนอกบ้านครั้งหน้า ควรนำภาชนะไปบรรจุอาหารเอง หรือใช้ภาชนะจากธรรมชาติจะปลอดภัยกว่านะคะ มาร่วมกันลดละเลิกการใช้โฟมใส่อาหาร เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทย ด้วยความปรารถนาดีจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข
เป็นไงบ้างคะ ฟังแล้วอย่าลืมนำไปปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองด้วยความรักและห่วงใยจากโรงพยาบาลเสลภูมิ สวัสดีค่ะ